ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรานะครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ สุขุสุขคนครับผม ทีมงานช้างสายบุญนะครับ ตอนนี้กลับมาจากมื้อนี้นะครับ ไปที่ซุ้มเดอะแก๊งนะครับ เอาพรรษามาแต่ไสคือบ่เห็นไปนำเขาแต่เช้า โอ้ พรรษามารับติ โอ้ครับ ควานเลนนะครับ ควานเลน ควานปาล์ม เอ๊ะ แล้วหนุ่มเสกอยู่ไหนวะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ โอ้ ผู้นั้นหนุ่มเสกนะครับ ฟูจิขี่อยู่ทางหลังพุ้นครับ พรรษาแล่นมารับ อันสายบุญมารับบุญเพิ่นครับ หมู่เพิ่นไปเฮ็ดบุญ น้องสาบ่ได้ไปนำครับ แล่นมารับเอาบุญนำเพิ่นครับ กาอนุโมทนาสาธุบุญนำกันเด้อครับเด้อ ขอบคุณสุขุสุขคนนะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ญาติธรรมสายบุญนะครับ FC สุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ก็ได้ไปไลฟ์สดนะครับ เพื่อที่จะหาปัจจัยนะครับ ไปร่วมบุญนะครับ ที่วัดทุ่งสว่างบ้านหัวนาคำนะครับ แล้วก็ที่วัดบ้านหนองบัวเจ้าป่าครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC สุขุสุขคนนะครับ ให้ความเมตตานะครับ เฮ็ดบุญกฐินนะครับ ตามกำลังศรัทธาครับผม กราบขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ขอให้กุศลผลบุญนะครับ จงหนุนนำให้กับพ่อๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ FC สุขุสุขคนนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ พูดสุพรรษาครับ พูดนะ ไปอ่อนเพิ่นครับ ไปอ่อนเพิ่น อันนี้ก็ลูกบุญธรรมคือกันเด้นี่ พรรษานี่ก็เป็นลูกบุญธรรมของพ่อพลายหนุ่มเสกคือกันเด้ครับนี่ นี่ ครับ บ่ห่างเลยครับ บ่ห่างเลย นี่ก็เป็นลูกบุญธรรมคือกัน เฮ้ย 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 นี่หยังนี่วะ โอ้โห คือแล่นหันดีแต่วะ เอ้า ฟูจิไปไหนมานี่
กินหญ้านี่นะครับ
ฮะ
กินหญ้าครับ
เอ้า ไปกินหญ้ายังไง ไปไหนมานี่ อะไรกินหญ้า
เอ้า ดู สวัสดีสวย
จิมาแต่กินหญ้า
ดู
เฮ้ย
ตอนเย็นๆ นะคะ
ครับ นี่บรรยากาศยามแลงครับผม <coughs> นี่หญ้าพ่อใหญ่ทองเงินครับ หญ้างามๆ เอ้ย ไปอ้อนปาก ไปจกปากเพิ่นครับ
จะไปกับพ่อเสกเหรอวันนี้
นั่น
ขึ้นรถไปบ้าน
เอ้ย ไม่ได้ไป ไม่ได้เอาขึ้นรถไปหรอก เพราะว่าพรุ่งนี้จะไป วันนี้ก็จะไปแต่คน พรุ่งนี้ก็หลังจากที่
ไปเที่ยวมา
สิ้นเสร็จทุกอย่างถึงจะเอา ถึงจะมา นี่
โอ้ ตก
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ด
มาหาพี่มงคลอีกแล้ว
เพิ่นน่ะอ่อนครับ
ทักทายนะคะ
อ่อนอ่อนอ่อนอ้าย นี่ครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ ที่หมู่บ้าน20หลังครับผม บรรยากาศดีดีครับ แต่ยามขึ้นยุ่งจากหลายแน่น้อยนึงครับผม ถามว่าพี่มงคลไปไหนมาจ๊ะน้องสาถาม พี่มงคลก็บ่ตอบ พี่มงคลก็เฉย พี่สิริมงคลเฉย
เที่ยวนะคะ ที่บ้านหนูดาวนะคะวันนี้
อันนี้ไปช่วยหาคะแนนนะครับ เพื่อที่จะ สมทบนะครับ บุงานกฐินนะครับ ไปที่วัดทุ่งสว่างบ้านหัวนาคาม ไปไหนมาครับพี่เออ ไปไหนมา สวัสดีครับ เนี่ยครับ
Where are you going?
อู้เบิ่งครับ พี่น้องครับ เว่าเล่าวใส่เพิ่นเพิ่นเว่าปะกิดใส่เลย ยุงเลยงานนี่
โอ้ยเจ้าจะหาคอนเทนต์มาอันนี้ไหม
หนึ่งเดียวนะครับนี่หนึ่งเดียว
บ้านไหนครับ
หนึ่งเดียว คักหลายพี่น้องคักหลาย
หาคอนเทนต์มาครับ
นี่ครับ
ตัวทางไหนเนาะ
โอ้ทักทายใหญ่เลยครับ สุพรรษา ทักทายใหญ่เลย พุ่นนะครับพุ่นนะ พี่ฟิล์มหายแล้วสายพี่ฟิล์มหายไปไหน
ถ้าพี่ฟิล์มไม่อยู่นี่ร้องเลยนะคะ
พี่ฟิล์มหายแล้ว พี่ฟิล์มไปไหนแล้ว โอ้โห ดีใจครับดีใจ ดีใจมาก ดีใจหลายพี่น้อง ดีใจหลายพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนี่ดีใจแห้ง พุ่นนะดีใจหลาย ดีใจหลาย อ้ายกับพอมาแต่ใสเพิ่นถามนะอ้ายกับพอมาแต่ใสนอนี่นอนะวะ พุ่นน่ะ มาแต่ไปหาอันปัจจัยไปทอดกฐินอีหลาเพิ่นนะวะ
คนก็ตอบเหมือนกันนะคะ
เพื่ออะ เพื่ออะ ดีใจแห้งครับ ดีใจหลาย ดีใจแรง พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ดีใจขนาดครับ ดีใจแห้ง ดีใจหลาย ป้างา <coughs> ตอนนี้ฟูจินะครับ ก็กำลังจะ
พ่อเสกไปแล้วนะ
ขี่มาแล้วนะครับ
ไปใช่ไหมหนูจะอยู่ที่มงคลใช่ไหม นี่ หนูจะไปกับใคร
ก็นะครับ เสียงอ่อนครับ
สรุปไม่ไปกับพ่อเสก
แดดกำลังออร่า หมูแบนว่าแดดกำลังออร่า <laughs> หมูแบนบอกว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แดดกำลังออร่าพอดีกับว่าบรรยากาศกำลังออร่า <laughs> นี่แหละครับ บรรยากาศยามเย็นครับผม ตอนนี้ก็เดินทางนะครับ ถึงหมู่บ้าน 20 หลัง เรียบร้อยแล้วครับผม ถึงแล้วหมู่บ้าน 20 หลัง เฮ้อ หนวดฤาษีครับนี่ ต้นไม้มีหลายชนิด เบิ่งครับพี่น้อง จักแม่นอีหยังต่อหยังเพิ่นเขียนว่าจังไดบุนี่ อ๋อครับนี่ สวยงามครับผม อันนี้คือความสุขเล็กๆน้อยๆครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆ ที่นี่ครับ ดอกไม้สวยงามครับผม อันนี้เป็นความสุขที่สามารถสัมผัสได้เด้อพี่น้องครับผม ตอนนี้ก็เดินทางถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไปทอดกฐินที่บ้านของหมูดาวนะครับ แล้วก็บ้านของแม่หางดีนะครับ สองบ้านด้วยกันนะครับ หลาย หาคะแนนพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้ก็เดินทางนะครับ ถึงบ้านพ่อพลายหนุ่มเสกแล้วครับผม นี่แหละครับผม ตัวจริงเสียงจริงนะครับ นี่ครับ มาซอยงานเพิ่นครับ มาซอยงานเพิ่น เพราะว่าบางหันเพิ่นก็ได้ไปซอยเฮาเนาะ วันนี้ก็มาซอยเพิ่นคืนครับ ได้มาช่วยงาน <coughs> กินหลายครับมื้อนี้ โอ้ย แนวอยู่แนวกินนะครับ ทั้งคนทั้งช้าง เพิ่นก็ต้อนรับขับสู่อย่างดีครับผม จังใดก็กราบขอบพระคุณพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆญาติธรรมสายบุญ FC สุผู้สุคนเด้อครับเด้อ ให้มีสุขภาพแข็งแรง ให้มีโชคมีลาภ ให้มีโชคมีชัย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ